สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ช่องบุรพานั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดหน้า <laughs> ช่องคนช่องที่ชื่อว่าไอ้ตึงตึงอะไรสักอย่างเนี่ย เขาเชียร์ผม เพราะว่ามันอยากให้ <laughs> อยากให้กูเปิดหน้านะฮะ คือไม่รู้ทำไมนะ แล้วก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันคือ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาเปิดหน้าตัวเองเลยทุกคน ไม่ใช่ แต่ทุกคนไม่เห็นเลยใช่ไหม นี่คือบ้านกูเอง มึงเห็นเนี่ยมึงผมแม่ เออจะปิดหน้าตัวเองละกันนะ นี่ก็หน้าผม เดี๋ยวลองไปดูลองไปดูช่อง ช่องแบบวีโอแล้วคนพ่อผมอยากเปิดหน้าแบบนี้นะเออก็ ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายให้เจอคลิป